คุณสี่คนนี้เป็นเพื่อนรักหน้าร้อนของนัทค่ะ มาเริ่มที่ Physical Sunscreen ก่อนนะคะ ข้อดีของ Physical Sunscreen เนี่ยก็คือเวลาที่เราทาลงไปเนี่ยนะคะ เขาจะเหมือนกับฟิล์มที่เคลือบอยู่บนผิวนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเขาจะเป็นเหมือนแบบกางร่มให้เราอะเนาะเขาไม่ซึมซาบเข้าไป เพราะฉะนั้นอาจจะมีคราบขาวๆ ติดอยู่นิดนึง Physical Sunscreen เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย ต้องการการปกปิดที่รวดเร็ว เพราะว่าทาปุ๊บออกแดดได้ปั๊บเลยค่ะ ส่วนคุณสองคนนี้เนี่ยนะคะเขาเป็น Chemical Sunscreen ข้อดีของเขาก็คือ เขาจะซึมลงในผิวเลยนะคะ นี่ขนาดทาแบบอย่างเยอะเลยนะ แป๊บเดียวเขาก็จะซึมลงไปเลยเห็นไหมคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือเพื่อนๆต้องทาทิ้งไว้ประมาณ 20 หรือ 30 นาทีก่อนออกแดดนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่วันนั้นจะไปถ่ายรูปกับเพื่อน หรือว่า เราจะต้องมีไปออกงานแล้วรู้ว่าจะต้องมีการถ่ายรูป ขอแนะนำว่าเป็น chemical นะคะ เพราะว่ามันจะไม่ทิ้งคราบขาว แล้วก็ไม่ทำให้หน้าเราเป็นสีเทาเวลาถ่ายรูปด้วยค่ะ ส่วนการเลือก SPF นะคะ SPF เนี่ยมันเป็นค่าสำหรับการกันแสง UVB ซึ่งก็อันตรายมาก แต่จริงๆ แล้วเราเลือกแค่ SPF 50 ก็พอนะคะ เพราะว่า SPF 50 เนี่ยก็สามารถกันได้ถึง 98%แล้วค่ะ พอถึง 100 เนี่ยกันไปอีก 99%แต่ใส่สารเคมีเพิ่มขึ้นก็ไม่แนะนำเนาะ และเพื่อนๆ ใช้กันแดดแบบไหนกันบ้างนะคะ อยากจะแบบว่าคอมเมนต์มาให้ฟังหน่อย เราอยากรู้ หรือว่าใครคิดว่า เอ้ย วันหลังอยากให้นัทแบบรีวิวอะไรง่ายๆ สนุกๆ เขียนคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะ วันนี้ไปละ บาย.